สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ มาเดินรีแลกซ์กันนะคะ ช่วงแอดเมย์รดน้ำต้นไม้ด้วยนะคะก็วันนี้พาออกมานอกรั้วนะคะ นอกรั้วบ้านนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ก็มาชมนกกากำลังบินกลับรังกันนะคะ ยอดไม้นู่นนะคะเพื่อนๆค่ะ ไกลนิดนึงไปแล้วนะคะ บินไปกันแล้วนะคะ ก็ฟังเสียงนกเสียงกาเสียงไก่ขันนะคะเพื่อนๆค่ะ ปกติเราจะได้ยินยามเช้านะคะ ที่นี่เย็นก็ขันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ รอบๆบ้านแอดเมย์นะคะ ข้างบ้าน บ้านน้านะคะอุ้ย มะม่วงนะคะ ออกช่อเยอะมากๆเลยนะคะ แต่บ้านแอดเมย์ยังไม่มีเลยนะคะ ยังไม่ออกช่อเลย ปีนี้เราจะได้ทานไหมคะเนี่ย ต้นไม้ใหญ่ๆนี่รอบบ้านเลยนะคะ ต้นกันเหลืองนะคะของป้านะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยววันนี้แอดเมย์ก็จะแวบพาเพื่อนๆเพราะว่าวันนี้มีแสงแดดนะคะ ถ้ามีแสงแดดเราก็จะได้ดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็รดน้ำต้นไม้ไปได้ช่วงหลังบ้านแล้วนะคะ บ้านนาตอนนู้นนะคะ ออกดอกเยอะมากเลยนะคะ ก็เป็นมะม่วงนะคะ น่าจะติดลูกดีนะคะ ถ้าไม่โดนน้ำค้างเยอะนะคะ วันนี้นี่นะคะ ไปแล้วนะคะ ฟ้าหลัว ฟ้าสวยมากๆเลยนะคะ ยามเย็น พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วหรือเปล่าคะเมย์มัวเดินแต่ว่าแต่แหว <laughs> แต่แวแต่แหวไปตรงนู้นนะคะ เพื่อนๆค่ะ จะไปดูน้องไก่นะคะพอดีน้องไก่เข้านอนแล้วนะคะ ก็สักนิดหนึ่งนะคะ ทักทายกันยามเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ เราไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินมาหลายวันแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นฟ้าหลัวแต่วันนี้เอ็ดเมย์เห็นมีแดดออกนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเย็นไวมากๆเลยนะคะ แป๊บเดียวนะคะ เมื่อกี้แอดเมย์ยังเห็นอยู่เลยนะคะ ตอนอยู่รดน้ำต้นไม้ช่วงหลังบ้านยังเห็นแดดจ้าเลยนะคะ ตอนนี้ลมฮุบไปแล้วนะคะ ฮุบไปแล้ว น่าจะตกดินตกไวมากเลยนะคะ ฟ้า ท้องฟ้ามัน รับไวมากๆเลยนะคะ แต่ บรรยากาศสวยงามนะคะ ดูนะคะ ฟ้าสวยนะคะ ฟ้าเป็นสีเทานะคะ ก็สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้นะคะ โดยเฉพาะตรงนี้นะคะ ถ้าแอดเมย์มีรถนะคะ ถ้าขับมอเตอร์ไซค์เป็นนะคะ ไปเนี่ยนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นทุ่งนาด้าน ทางนู้นนะคะ ทางทิศตะวันตกอ่ะวันก่อนแอดเมย์ ไป วัดกับน้องนะคะ ช่วงเย็นๆนะ ไปตั้งร้านนะคะโอ้ตะวันตกดินสวยมากๆเลยค่ะพอดีวันนั้นเราก็รีบนะคะ รีบ ก็ไม่ได้แวะถ่ายนะคะ ตกไปแล้วนะคะ ฟ้ามืดเร็วมากเลยนะคะ เพราะช่วงเอสเมย์สัก10 นาทีได้มั้งคะ ไม่ถึง10 นาทีดีนะคะ ดูนะ ตะวันลับขอบฟ้าไปแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนแรกเอสเมย์เห็นนะคะ ก็เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวเราเดินไปดูภาพพระอาทิตย์ตกดินกันสักแป๊บหนึ่งที่ไหนได้ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะ ตกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ ก็ ไม่เห็นแล้วนะคะ ไม่เห็นแล้ว นู่นนะคะ ไปแสงสีส้มอยู่ทางด้านนู้นนะคะ ลับทิวไม้ไปแล้วนะคะ ทุ่งนา ถ้าเกิดว่าเรามีรถนะคะ เราก็ตามไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันได้นะคะแต่ไม่มีรถนะคะ นี่นะคะ รถไถนานะคะไถนา ก็ ไปนานะคะ ไปนา ตามแถวนี้นะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ แสงสีส้มสีส้มอยู่ด้วยนะคะ ก็ตกดินไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ เราไม่ทันนะคะ ไม่ทันนะคะ เป็นแสงสีส้มนู้นนะคะเพื่อนๆท้องฟ้าสวยนะคะ ท้องฟ้าสวย ว่ามองไม่เห็นแล้วนะคะ มองไม่เห็นพระอาทิตย์ตกดินแล้วตรงนี้ ก็ เห็นแต่เป็นแสงสีส้มนะคะ ทางด้านทิศตะวันตกนะคะ ท้องฟ้าสวยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเมย์ก็ พามา ชมนะคะ เดินย่อยอาหารนะคะ ก็วันนี้ต้องทานอาหารมื้อเย็นเพราะว่าเมย์ปวดฟันต้องทานยานะคะเพื่อนๆพี่น้องๆค่ะ ก็เลยซื้อหอยทอดไว้แล้วก็ยังไม่ได้ทานนะคะ ก็เลยต้องมาอุ่นหอยทอดทานนะคะ แล้วก็เดินมารีแลกซ์นะคะรดน้ำต้นไม้ด้วย แล้วก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะมาชมธรรมชาติยามเย็นกันนะคะ ก็ขอจบคลิปลงคลิปนะคะ วันนี้กะจะพามาช้อนตะวันซะหน่อยไม่ทันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ก็ต้อง ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปให้เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ